บะหมี่ครับ อาหารสามัญมื้อสามัญประจำบ้าน ผมชอบทานบะหมี่ครับนี่ฮะ เคี่ยวน้ำซุปเองครับ กับบะหมี่ไข่ครับนี่ฮะ อืม อืมกากหมูเจียวครับ นี่ผมเจียวเองครับนี่ฮะขาดไม่ได้ครับสำหรับบะหมี่ครับ ต้องมีครับ อืม อืม มันเยี่ยมมากเลยครับ ครับ หลังรับประทานอาหารทุกมื้อนะครับ ควรจะแปรงฟันนะครับนี่เลสไมล์นะครับ มีสามแบบนะครับนี่ฮะสามแพ็กเกจนะครับ ตัวนี้ผมใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับ หลังรับประทานอาหารทุกครั้งนะครับนี่มีสามแบบนะครับ อย่าลืมดูแลนะครับ ดูแล ช่องปากแล้วก็ฟันนะครับ หลังรับประทานอาหารทุกมื้อนะครับ ขอบคุณครับ